สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ไทยทุกท่านนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้มาเล่นเกมนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวฟิวเจอร์เด่นๆนะครับผมที่มีอยู่บนกล้องถ่ายรูปของโทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy เจ เจ็ด Plus นะฮะ ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ยังขอไม่เปิดกล้องหน้านะครับเพราะว่าคือผมจะเปิดทั้ง ในคลิปนี้ผมจะเปิดทั้งกล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมเปิดกล้องกล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์ด้วยนะคือถ้าผมเปิดสองอย่างพร้อมกันปุ๊บเนี่ย มันอาจจะทำให้โปรแกรมอัดผมค้างได้นะครับผมก็เลยยังไม่เปิดกล้องหน้านะฮะไม่เปิดกล้องหน้า นะครับเพื่อป้องป้องกันนะครับปลอดภัยไว้ก่อน นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารุ่นเอ่อว่าโทรศัพท์รุ่นนี้มันมีเอ่อฟิวเจอร์เด่นๆอะไรที่อยู่บนที่มีอยู่ในกล้องถ่ายรูปบ้างนะครับผม ถ้าเราลองกดเข้ามาดูที่กล้องถ่ายรูปครับ ชึบ นะอันนี้ผมทดลองให้ดูกล้องหลังที่เป็นกำแพงขาวๆก่อน นะเป็นกำแพงขาวๆอย่างนี้ นะแล้วถ้าผมเปลี่ยนมากล้องหน้านะครับผมสำหรับฟิวเจอร์เด่นๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ เป็นในเรื่องของก็เรียกว่าการแบบปรับแต่งรูปอะไรให้ดูน่ารักน่ารักนะฮะอย่างเช่นถ่ายรูปหน้าคนมาเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็มาใส่หูกระต่ายนะคล้ายๆก็เป็นอะไรเนี่ยเอ่อ ที่หรือที่เขาเรียกว่าอะไรอีโมอีโมจิ เอ อาร์ สติกเกอร์อะไรอย่างงี้นะฮะ ถ้าผมแบบว่าเอ่อถ้าผมลองทดลองถ่ายรูปมาสักรูปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูครับ ชึบ อืม เป็นอย่างนี้อ้อขออภัยครับผมเผลอผมเผลอไปขยับจะได้ไหม นะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะครับ มันถ่ายได้ทุกรูปแบบ นะฮะสมมติว่าเป็นรูปนี้นะครับถ้าผมต้องการจะนำมาแก้ไขนะฮะผมก็สามารถกดตรง กดเข้าโหมดแก้ไขรูปแบบต่างๆได้ นะฮะ อย่างเช่นคือถ้าเป็นรูปสติกเกอร์หยีเอ่ออ่ะอ้าวโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มันไม่ได้อัปเดตนะฮะ มันต้องอัปเดตก่อนแล้ว นะฮะ ไม่ได้ใช้นานต้องอัปเดตแป๊บหนึ่ง คือพอดีนี้มันเวอร์ชันเก่าไปเดี๋ยวรอสักครู่ นะฮะคืออัปเดตช้าอัปเดตอัปเดตช้าหรืออัปเดตเร็วก็ต้องแล้วแต่ ความเร็วเน็ตของแต่ละบุคคล นะครับ ชิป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  ลงแอปเอ่อ ลงแอปเข้าเครื่องครับ สักครู่ โอเค พอได้แล้วใช่ไหมฮะ คือเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผมว่ามันมียังไงบ้างนะฮะก็คือกรณีที่เราถ่ายรูปมาเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ <coughs> ถ่ายรูปมาเสร็จปุ๊บนะครับผมถ้ากดรูปการ์ตูนยิ้มนี้นะครับ ก็จะมีเป็น เป็นโหมดสติกเกอร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเออนี่นะครับ สมมติว่าผมต้องการจะเอาเป็นอันนี้นะครับ สมมติว่าผมเอาอันรูปยิ้มนี้แล้วกัน นะฮะ พอเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในรูปของเรานะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะเอ่อ เอ่อเคลื่อนย้ายตำแหน่งของสติกเกอร์เอ่อสติกเกอร์การ์ตูนตัวสีขาวตัวนี้ได้ นะครับมันจะทำให้มันใหญ่ขึ้นก็ยังได้ นะแล้วก็ mark จุดครับแล้วก็ นี่ นะฮะ ผมยอดฮิตที่คนเขาทำกันนะครับ ผมเอาหัวตัวเองมาใส่เป็นหน้าการ์ตูนข้างหน้านะครับผมก็ดูแบบน่ารักน่ารักสนุกดี นะฮะ หรือว่าจะเลือกอันอื่นก็ได้นะครับ คือมันก็มีอันอื่นให้เราเลือกมากมาย มันมีอันอื่นให้เราเลือกนะ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆโหมดอื่นๆก็ได้นะ อย่างเช่นเป็นนิ้วหรือจะเป็น เอ่อ เป็นหมวก เป็นนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์นะอย่างเช่นคำว่า sorry นะครับ เป็นสติกเกอร์คำพูดก็ยังมี นะครับ ชิป นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือสติกเกอร์ที่เราเคยเลือกไว้นะฮะ ถ้าเราต้องการจะนำสติกเกอร์ที่เราเคยเลือกเอาไว้มาใช้อีกรอบหนึ่งผมก็สามารถกดเลือกได้นะอย่างเช่น อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยผมได้ทำการเลือกอันนี้ไว้ ทำการเคยทำการเลือกอันนี้ไว้ นะครับ แล้วถ้าเกิดผมสมมติว่าผมเอ่อ ปรับแต่งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะ เอ่อกดเซฟได้นะครับ พอผมเซฟปุ๊บ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ after เอ่อ before นะครับ before นะคือนี่คือก่อนทำนะครับ หลังทำนะครับ before after ประมาณนี้ นะครับผม ซึ่งการปรับแต่งอื่นๆเนี่ย การปรับแต่งแบบอื่นๆเนี่ยก็จะมีอีกมากมายนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะนำรูปที่ผมใส่หัวการ์ตูนเอาไว้มา edit เพิ่มนะผมก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะ crop ภาพเนี่ยผมก็สามารถที่จะกดรูปสี่เหลี่ยมๆนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ไงมัน crop ส่วนที่เราไม่ต้องการนะฮะ สมมติผมต้องการแค่หัวการ์ตูน นะครับผมก็ นำมา crop ชิป มา crop นะ แล้วก็กด save มันก็จะออกมาเป็นตามที่เราเห็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอ่อโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีเอ่อแม้กระทั่งสีนะครับ สามารถเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ มันจะมีให้เลือกหลายอย่างเลยนะฮะ ก็คือเส้นแบบภูกัน หรือว่าเส้นปากกา เส้นดินสอ อะไรทั้งหลายนะฮะ แล้วก็มีนี่ครับ มีขนาดขนาดของเส้นที่เราจะเขียนออกมานะครับ สามารถเลือกได้นะฮะ แล้วก็ยังมีสีให้เราเลือกอีกนะ ถ้าเราไม่ชอบสีดำเราก็สามารถเลือกเป็นสีอื่นก็ได้ เลือกเป็นสีอื่น ชิป เลือกเป็นสีส้มนะฮะ แล้วผมจะเขียนอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมเขียนตัวอะไรอย่างนี้เข้าไปนะ หรือผมจะเขียนวงกลมอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ เป็นระบายคล้ายๆกับการระบายสีเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับผม ส่วนการเอ่อการแก้ไขแบบอื่นๆนะครับผมก็ยังมี นอกจากการระบายสีแล้วก็ยังมีเอ่อการเลือกเอ่อไม่ใช่การเลือกเขาเรียกว่าการปรับแต่งเอ่อการปรับแต่งสีของภาพนะครับผม อย่างเช่นผมจะเอาเป็นขาวดำนะฮะ หรือว่าเป็นแบบแบบสีเทาๆนะฮะ หรือว่าขาวดำเลยก็ยังมีนะครับ หรือจะเป็นแบบสีแบบอ่อนๆหน่อยเข้มลงหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ เป็นสีอ่อนสีเข้มนะครับ หรือหรือถ้าเป็นอันนี้ก็จะอารมณ์แบบคล้ายๆแบบสีสว่างขึ้นนิดนึงนะฮะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็คือมีเหมือนมีสีเหมือนมีอะไรสีเทาๆเข้ามาบังอยู่ข้างหลังนิดนึงนะฮะ ก็เซฟได้ใช้วิธีเดียวกันนะฮะ โอเคครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคฮะ และนี่ก็คือฟีเจอร์เอ่อเด่นๆทั้งหมดนะฮะที่มีอยู่บนกล้องถ่ายรูปของโทรศัพท์รุ่น Samsung Galaxy เจ เจ็ด Plus นั่นเองนะฮะ ฟีเจอร์ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย